เมื่อกี้คนถามหาไง
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวผมถามนิดนึงตอนนี้คุณคุณไปออกรบมาเหรอ
อ่าไม่ต้องต้องใส่เสื้อเกราะครับชั่วโมงนี้ต้องใส่เสื้อเกราะครับ
ใส่ชุดเกราะมาใช่ไหม เกราะอ่อนด้วยนะเนี่ย ฮะเกราะอ่อนด้วยนะเนี่ย
ใช่ใช่ครับอันตรายครับ
ไม่เหมือนเกราะอกเลยนะ ฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเฉลยหน่อยไปไหนมาเนี่ย
เอ่อเมื่อกี้เข้าไปดูอ่าฟุตบอลที่สนามเทศบาลนครเชียงใหม่นะฮะ
อือฮึมีมีบอลอะไรอ่ะ
ก็ ก็อุ่นเครื่องเล็กๆน้อยๆที่ ไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าเลย นะฮะก็คือกับอ่าทีมแพร่ยูไนเต็ดซึ่งอยู่ในไทยลีกสอง
อ๋อเหรอ อืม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 
กับทีมของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติก็คือสิงห์เหนือเชียงใหม่
อ๋อเหรอมีมีหลักฐานมาพิสูจน์ไหมคุณไปมาจริงเนี่ย
ครับ
ฮะ
มีครับมีมีมีรูปอยู่มีรูปอยู่มีรูปอยู่
<laughs> ฮะ มีเหรอ
มีครับมีมี
<laughs> ยังไม่เห็นเลยเนี่ยแต่ที่แน่ตอนเนี้ยหลัง background เราเนี่ยเดี๋ยวผมหลบนิดนึงแล้วกัน
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือน้องเจ น้องเจน้องเจน้องเจ
อ๋อ อันนี้น่าจะปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่คืออยากนึกถึงบรรยากาศว่ายิ่งยิ่งวันนี้ดูคลิปพวกที่ มี activity หลายๆอย่างที่
ครับ
เห็นภาพแล้วมันอยากอยากอยากให้มันมีสีสันเหมือนเดิมคุณตะ
อยากให้มันกลับมาไวๆ
ของ ของคุณของคุณนี่ล่าสุด Academy โดนปีกแล้วเหรอ
ก็เขาให้สั่งหยุดเพราะว่าตอนแรกที่ลำพูนเนี่ยมันสั่งปิดโรงเรียนก่อนแล้วก็พวกโรงเรียนกวดวิชาอะไรที่มันใช้ห้องแอร์แต่ตอนเนี้ย
อืม อ๋อ อืม
พอ academy เนี่ยก็คือตอนแรกก็ยังไม่ได้สั่งปิดเพราะไม่มีไม่มีคำสั่งให้ปิดสนามกีฬานะครับก็ยังออกกำลังกายได้ปกติแต่ด้วยความเป็นห่วงลูกหลานของผู้ปกครอง
อืม อืมอืม อืม
ก็เลยมากัน น้อยๆก็เลย
อืมอืมอืม
เราก็ให้พักกันดีกว่าครับผม
เราเข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้เพราะว่าอย่างอีเวนท์ที่จะทำที่เจ็ดร้อยปีที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่จะจัดเป็นถนนเป็นเป็น street soccer เอ้ยเป็น street sport อะไรสักอย่างของเขาเนี่ย ก็ต้องยกเลิกไปอ่ะนะเพราะว่า
ฮะอย่างตะกร้อสี่คนใช่ไหม
ใช่ใช่โดยสถานการณ์ตอนนี้ไม่ได้จริงอ่ะขอขอดูหลักฐานหน่อยว่าคุณไปมาจริงๆเนี่ย ผมกลัวคุณ
นี่ไง
อ๋อเห็นเสื้อเขียวนี่รู้เลย
ใครอันนี้ใครอ่ะ
ไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่ม
<laughs> อานนท์บรรดาลศักดิ์นะครับ
ครับผม
หัวหน้าผู้ฝึกสอนแพร่ยูไนเต็ด
ตอนนี้ก็คงจะอยู่ในระหว่างเดินทางกลับนะครับกลับแพร่เลยนะครับคืนนี้
เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
โอ้นี่เจ้าจูเนียร์ในประตูเลย
ฮะลูกนี้ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือนี่คือ
ปั่นฟรีคิกเข้า
โดน
อ๋อ
สวยครับอันนี้คือเป็นลูกที่ตีตื้น
โอ้ อ๋อ
อ๋อ
นะฮะ
อ๋ออ๋อเกมเป็นไงบ้างภาพรวม
เกมก็ก็แพร่ก็ต้องดูดีกว่า
อืมดีกว่าเนาะ
นะครับเพราะว่ากระดูกกระเดี่ยวอะไร
อ่านี่พี่แป๊ะพี่แป๊ะ
ชื่อชั้นอะไรก็ยังดีกว่า
อันนี้พี่แป๊ะนะพี่แป๊ะ
ฮะก็ยังคงเก๋า
คง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่ท่านี่ดูดบอลลงเลยไหมเนี่ย
ใช่ครับ
หรือว่าง้างจะถีบ <laughs> ไม่ใช่ไหม
ดูจูเนียร์
โอ้โหจูเนียร์โชว์อีกแล้ว วันนี้จริงๆเนี่ยเรามีหมายที่จะนัดหมายคุยกับนักเตะแพร่คนหนึ่งด้วยนะ
ใช่ครับผม
ครับ
มาใหม่ด้วยนะ
ครับ
ครับผม
เมื่อกี้คุณโหน่งก็น่าจะได้บอกน้องแล้วมั้ง
อ๋อบอกแล้วครับ
อ่าอ่านี่ก็รู้สึกคุณติดใจพี่แป๊ะเหลือเกิน
ก็คือเขาเนี่ย มีประวัติในการเล่นทั้งทีมชาติชุดใหญ่คือประสบผลสำเร็จในชีวิตการค้าแข้งนะ
อื ม โอเคโอเค โอเคนี่ก็มาด้วยนะฮะทั้งโกปีทั้งแม่เลี้ยงไก่นะครับ
กับฮะ ครับผม
สองคนที่ยังคงอยู่กับทีมเสมอ
ครับผม
นะฮะแพ้ชนะเสมอ <laughs> ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเสมออย่างเดียวเดี๋ยวแม่ด่าอีก
อารมณ์อารมณ์ยังดีอยู่นะเมื่อกี้ตุ้มหูของคุณแม่รู้สึกจะหายนะ
โอ้โห เออจริงเหรอ
<laughs> หายไปข้างหนึ่ง
อ๋อเหรอ
หายไปข้างหนึ่ง
อ่าเนี่ยน้องหนุ่มของเรานะครับ
อาจารย์หนุ่มของเรา
ฮะ
อ่าปี้ปี้ตลอดแกจะขอปี้ตลอดเลยนะฮะ
ไม่ไหวนะครับอันตรายครับอย่ามาใกล้ผมนะจะปี้อย่างเดียวเลย
เออะปี้เออะปี้นะฮะนี่ก็ โค้ชเทพครับ
ฮะ
โค้ชแชมป์ถ้วยกอ
ครับ
นะครับอาจารย์บุญชัยเลิศพิริยะชัยกุลนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ยังคงอยู่กับแพร่ใช่ไหมคุณคุณอ่าคุณคุณคุณตะ
เจ้าครับใช่ครับอดีตนักเตะเชียงใหม่เอฟซีของเรา
เออนี่ก็ยัง
ครับ
อดิศรสอนประโสอยู่ครับสองฤดูกาลแล้ว
คงอยู่นะเออยังอยู่นะยังอยู่นะยังอยู่นะ
ครับ
อ่ะนี่ก็เป็น
ก็เดชาก็อดีตเชียงใหม่เอฟซีเหมือนกันนะที่
ใช่ครับไทยลีกครับเลขสองครับ
ย้ายมาเลขสองใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าฮะ
ปีนั้นอยู่ทั้งเชียงรายทั้งเชียงใหม่
ใช่ใช่ อ่า
อันนี้อันนี้แค่ตอนตอนที่โดนตีตื้นมาสองหนึ่ง
อ่า อ๋อเหรอไม่นึกว่ากำลังคุ้นคิดจะขอเงินแม่แม่ขออีกสักตัวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก่อนที่ตลาดจะเปิดไอ้จะปิดในช่วง
ฮะ
ตลาดจะวายครับ
อีกอ่าตลาดตลาดตอนนี้น่าจะวายแล้วไม่รู้
ครับ
นะครับเอาละอันนี้คงเป็นภาพบรรยากาศที่เราเอามาแบบสดๆให้ได้เห็นกันแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็เป็นการอุ่นแบบปิดนะครับตอนนี้เรากำลังรอสายเพื่อที่จะคุยเราเราใส่อุปกรณ์ได้ยังครับทีมงานครับ อ่าใส่อุปกรณ์ได้เลยนะฮะโอ้ตอนนี้นี่ไฮเทคจริงๆแล้วก็ขอสวัสดีแฟนคลับเราทุกทุกทุกท่านด้วยนะคุณโหน่งนะ
ครับก็ หกพัน user นะครับที่เข้ามาดูเราตอนนี้
หกพัน user โอ้ยตายแล้ววันนี้ นะครับแต่ที่แน่ เอ็ม ที ของเรา
ฮัลโหลสวัสดีครับ
รู้สึกจะเป็นแฟนคลับเราไปแล้วนะฮะ
อ่าพี่สันติคนหนึ่ง
อ๋อพี่สันติด้วยนะ
มาละ เมื่อกี้ก็เจอ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อ่านะครับพี่สันติกับพระเสถียรนะฮะ
ครับ
อาจารย์เสถียรช่างเงินนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับอาจารย์ที่ติดตาม
เขาเขาเป็นหนี้ผมอยู่นะ
ฮะฮะ
เอ็มทีเป็นหนี้ผมอยู่
อ่ะจริงเหรอ
เสื้อปั่นจักรยาน
กี่หมื่นกี่หมื่น
เสื้อปั่นจักรยาน
อ๋อ
อ๋อ
นึกว่า
เห็นผมปั่นจักรยานคือคือแกก็จะอ่ามอบเสื้อให้ผมหนึ่งตัวเงี้ยก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
เออ ครับครับ สวัสดี สวัสดีพี่แสนด้วยนะฮะพี่แสนก็ดูเราเหมือนกันนะครับพี่แสนตอนแรกๆก็จะมีท่านรองนายกอบจนะครับพี่แจ็ควิทยาศักดิ์คำปันด้วยนะครับ
พวก พวกเล่น พวกโซฟาเนี่ย
นะครับตอนนี้นี่ดูเหมือนว่าเสียงจะจ๊อกแจ๊กจอแจแล้วเลยนะฮะสวัสดีครับออฟครับ
เอา เอาเจ้าบอง สวัสดีครับพี่ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
ออฟออฟได้ยินพี่ไหม
ไม่ค่อยได้ยินเลยครับพี่
ไม่ค่อยได้ยินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ทีมงานดูแก้ไขกันนิดนึงแล้วกันนะครับแต่ทั้งพี่ได้ยินน้องชัดเลยนะครับ
ครับผม
เอ่อตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเดินทางกลับแพร่ใช่ไหมครับ
ได้ครับอยู่บนรถบัสครับผม
อ๋ออยู่บนรถบัสแล้วใช่ไหม
ครับ
พี่ว่าพี่ว่าส่วนหนึ่งที่น้องไม่ค่อยได้ยินบอกเพื่อนเงียบๆหน่อยแล้วกัน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่คือตอนนี้ไม่มีใครคุยกันเลยแต่เสียงมันไม่
อ๋อเหรอ ทุกคนหลับเลยเหรอ
เสียงมันเสียง
ฮะ
เสียงมันไม่ไม่ค่อยชัดครับมันเสียงเบาครับ
อ๋อเหรอมัน
รถมันวิ่งอ่ะ
มันมันน่าจะเป็นลักษณะของการเดินทางเนาะนะครับพี่เข้าใจอย่างนั้น เพราะเพราะแต่พอไหวอยู่ใช่ไหมเราพอได้ยินกันนิดๆอยู่ใช่ไหม
พอได้ยินอยู่ครับแต่มันอาจจะต้องต้องต้องทวนคำถามนะพี่
โอเค ได้ได้ได้เพราะว่าตอนเนี้ยในสตูพี่พี่เชื่อว่าเราได้ยินน้องชัดเลยแหละนะครับ
ครับ
ครับผมอ่ะเราเราถามหน่อยแล้วกันว่าวันนี้อุ่นเครื่องเป็นไงบ้างอ่ะของเรา
ก็ชนะครับผม
ครับ เรา
กับ
เดิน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 ทางมา
ทีมอ่าทีมเหนือหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ
เออเดินทางมาเก็บตัวที่อัลไพน์ใช่ไหมครับ
ครับผม
เดินทางมาตั้งแต่วันไหนครับออฟครับ
วันวันจันทร์ครับพี่
อืมวันจันทร์ใช่ไหมแล้วแล้ววันนี้นี่เป็นเกมอุ่นเครื่องเกมเดียวที่มาเก็บมาเก็บตัวที่นี่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับเกมเดียวครับ
อ๋อครับผมในส่วนของออฟเองเนี่ยขอขอทราบประวัติหน่อยแล้วกันว่าออฟเอ่อเล่นฟุตบอลอะไรยังไงบ้างกับการเป็นฟุตบอลเป็นนักฟุตบอลอาชีพอะครับ
อ๋อก็เริ่มเล่นมาตั้งแต่เด็กครับพี่
ครับครับ
ก็ก้าวสู่เป็นอาชีพจริงๆก็ตอนอายุสิบเจ็ดครับ
อ่า
ตอนนั้นเริ่มได้เงินเดือนนะครับพี่ ได้เงินเดือนเดือนละสามพันห้า
อ๋อ ครับครับ
ที่โอสถสภาครับแต่ว่าเป็นเป็นเป็นชุดเยาวชนครับ
ครับ
ครับ
แล้ว เริ่มต้นคือเริ่มต้นกับฟุตบอลนี่เริ่มต้นกับโอสถสภาเหรอฮะ
แล้วก็ ใช่ครับ
อืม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 
คือคือถ้าไม่นับบอลจังหวัดนะพี่
ครับครับคือคือเรามาจากจังหวัดไหนครับออฟ
ครับ ชัยภูมิครับพี่
อ๋อจากชัยภูมิเริ่มต้นจากชัยภูมิเป็นเด็กชัยภูมิ
ครับ
แล้วก็เข้ากรุงเทพไปเล่นโอสถเลย
ไปเล่นไปคัดเยาวชนครับตอนนั้นมีเยาวชนทีมครับครับ
อ๋ออ่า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 
ครับแล้วก็อ่ามี อยู่ในเลทที่ <coughs> อยู่ในรายชื่อที่ list list ที่ ที่มีโอกาสที่จะจะได้แบบขึ้นชุดใหญ่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ก็ไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปครับ
ครับ ครับครับ
มีโอกาสได้ซ้อมกับชุดใหญ่
อืมอันนั้นคือจุดเริ่มต้น
ครับแต่ ครับแต่ก็ไม่ไม่มีโอกาสได้ได้ได้มีชื่อรายชื่อในชุดใหญ่ของโอสถ ครับ
งั้นแสดงว่าไม่ไม่ไม่ได้เล่นโอสถในชุดใหญ่เลย
ไม่เคยเล่นเลยครับแต่ว่าเริ่มต้นจากตรงนั้นครับเริ่มนับหนึ่งจากตรงนั้นครับ
ครับ ครับแล้วหลังจากนั้นถ้าไม่ได้เล่นโอสถนี่โยกไปไหนฮะถึงได้เล่นเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ ไปเล่นศุลกากรครับอยู่สองปีครับ
อืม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 
ครับแล้วก็ได้แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งกับศุลกากรที่ในปีที่สองที่เล่น
ครับ ครับ
ครับแล้วก็มาเพื่อนตำรวจก็ได้แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งกับเพื่อนตำรวจอีก
อืม ครับครับ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ ไปอยู่สมุทรสงคราม
อืม
สุพรรณบุรี
ครับ
โคราช
ครับ
อ่าแล้วก็ไทยฮอนด้าครับแล้วก็
อืมอืม
ประจวบ
อืม
เชียงรายเชียงใหม่สุโขทัย
อืมอืม
ครับแล้วก็มานี่ครับแค่
โอ้โห <laughs> คุณตะ
นักเตะพเนจรคนหนึ่งนั่น
<laughs> ดู
จอมพเนจร
ดูพอดีพอดีตอนเนี้ยพี่อยู่กับพี่ตะด้วย ออฟพี่ตะ
ครับครับผมครับ
เออก็อยู่ด้วยกันด้วยแล้วก็กำลังนั่งนั่งคุยจะคุยกับเรานี่แหละแสดงว่าโดยเส้นทางนี่ก็เรียกว่าพเนจรมากเลยนะเนี่ย
ครับ
จอนมากเลยครับ
ก็ก็ประมาณนั้นครับ
เออเออปัจจุบัน
ชื่อตัวรองเท้าครับ
ปัจจุบันตัวของออฟเองอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
อ่าสามห้าครับ
สามห้าเนาะแสดงว่าประสบการณ์นี่เต็มที่เลยนะครับ
ครับ
ตำแหน่งตำแหน่งของเราเนี่ยโดยตำแหน่งปัจจุบันเนี่ยเล่นในตำแหน่งไหนอ่ะ
ครับ อ่านี่คือตัวรับครับ
อ๋อมิดฟิลด์ตัวรับใช่ไหม แล้วก็แล้วก็ในส่วนของการผ่านสิงห์ศึกเหนืออ่าเรียกว่าศึกใหญ่ๆมาหลายทัวร์นาเมนต์อะไรอย่างเงี้ยการตัดสินใจมาอยู่กับแพร่นี่คืออะไรคือการตัดสินใจมาอยู่กับแพร่
ครับ เออก็ได้จะได้รับการชักชวนจากจากจากโค้ชหนุ่มอะครับ
อืมครับ
อ่าแล้วก็พอดี ก็เขามีเป้าหมายชัดเจนครับและผมก็ยังมีไฟแล้วก็ยังมีเป้าหมายในการเล่นฟุตบอล
อืม อืมอืมเพราะเพราะผมกำลังจะถามว่าวัยสามสิบห้าปีเนี่ย
ครับ
และการเล่นในระดับทีสองนี่ มันต้องมีมันต้องมีแรงบันดาลใจอยู่มากพอสมควรอะถูกไหม
ครับผมใช่ครับ
อืมเพราะว่าวัยขนาดนี้บางคนก็ลงมาเล่นทีสามแล้วด้วยซ้ำไปถ้าพูดถึง
ครับ
อืมแต่เรานี่คือสภาพร่างกายถือว่าโอเคไหมตอนนี้ของเราเอง
โอเคครับก็คืออยู่ในเอ่อช่วงที่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม อืมเดี๋ยวนะการที่บอกว่าตัดสินใจมาเล่นกับแพร่เพราะว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยเป้าหมายของแพร่ที่ทางโค้ชหนุ่มคุยกับเรานั่นคือยังไงบ้างอ่ะ
เอ่อก็เป้าหมายเขาก็คือขึ้นขึ้นชั้นนะครับขึ้นขึ้นชั้น
อืมครับครับ
ครับ แล้วอีกอย่างก็ ปีที่แล้วก็ใกล้เคียงแล้วปีนี้เขาก็คือหวังขึ้น
อืม
ขึ้นขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ก็เลยแล้วผมก็ยังมีเป้าหมายในตัวผมอยู่นะครับก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ครับ
อื ม อืม ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยออฟเองเล่นสุโขทัย
ครับ
สุโขทัยตอนนั้นคือเล่นทีหนึ่งเนาะ
ที่หนึ่งครับ
นะฮะ
ใช่ครับครับ
อืมอืมอืมแต่พอมาเล่นกับทีสองเนี่ย เอ่อทีสองนี่เป็นทีมแรกไหมที่ที่เล่นอยู่กับกับระดับอะไรเล่นทีสอง
ถ้าถ้าถ้าใช้คำว่าทีสองก็เป็นทีมแรกครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เพราะว่าปกติเท่าที่ดูโปรไฟล์ของน้องเองนี่ส่วนใหญ่เล่นไทยลีกมาหมดเลย
ใช่ครับ
อืมอืมอืมแล้ว พอดีเคยเคยเห็นบอกว่า ส่วนหนึ่งที่ตัดสินใจนอกเหนือจาก หลงคารมของพี่หนุ่มแล้วเนี่ย <laughs> เห็นบอกว่าอยากจะมาเล่นกับพี่แป๊ะกับพี่หนอนเหรอหรือยังไง
ใช่ ก็คือพอดีมีเอ่อ คือเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบเคยเล่นด้วยกันที่ตอนสมัยเล่นเชียงใหม่นะครับ
อ๋อ
ก็มี มีพี่แป๊ะพี่หมอนแล้วก็มี เอ่อเพื่อนอย่างวุฒิพันธ์เลยครับที่เคยเล่นด้วยกันที่ตำรวจ
อืมอืม อ๋อ
ก็มีหลายคนที่เคยเล่นด้วยกันครับคือก็คือเหมือนแบบ ก็ทำให้เหมือนแบบไม่ต้องปรับเกมอะไรมากก็ก็แล้วอย่าง
อืมอืม
เล่นบอลสนุกนะครับก็เลย มันเป็นหนึ่งใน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 การตัดสินใจด้วยครับ
อืมอืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตอธิบายนิดนึงเผื่อบางคนไม่รู้จักพี่แป๊ะนี่ก็คือพี่ชิพงษ์เฉยฉิวนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ที่พงษ์เฉย
นะครับอ่าส่วนพี่หนอนนี่ก็คือ
อ่ายุทธจักรก้อนจันทร์
ยุทธจักรกรจันทร์
อ่านะครับอันนี้เดี๋ยวบางคนจะบอกเอ๊ะไข่แปะหนอนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ที่แน่ๆก็คือสองคนนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ออฟตัดสินใจมาอยู่กับแพร่ได้ง่ายขึ้น
ครับ มีนะ
ครับ
อืมอืมแล้วทีนี้อ๋อนอกเหนือจากเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจนกับที่สโมสรวางไว้ให้แล้วเนี่ย เท่าที่เรามาสัมผัสปัจจุบันเนี่ยอ๋อ การซ้อมการปรับตัวการอะไรต่างๆของแพร่เนี่ยที่เรามาเห็นภาพเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็โอเคครับคือแบบ
อืมอืม
ถ้าถ้าพูดแบบ บ้านๆก็ทีมอนาคตแบบมีอนาคตเลยครับคือมีโอกาสที่จะ
เออ เออเออเออ
เบียดลุ้นตำแหน่งใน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 เอ่อเบียดลุ้นอันดับในในหัวตารางได้เลย
อืมอืมอืม คือคือส่วนหนึ่งเนี่ยเท่าที่ผมดูจากแพร่มาโดยตลอดเนี่ยผมว่า สิ่งที่แพร่มีอยู่ก็คือเรื่องของความมี unity ใช่ไหมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเหมือนพี่เหมือนน้องคุยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนี่คือนี่คือเสน่ห์ของทีมนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับอยู่แบบ พี่น้องไม่ไม่มีแบบแบ่งแยกไม่มีอะไรครับ
อืม อืมอืมแล้วแล้วในส่วนของนักเตะต่างชาติที่มาใหม่สองสามคนนั่นแหละฮะเป็นไงบ้าง
ต่างชาติมาใหม่อย่าง มามาลายาวกับโคโค่ก็โอเคครับคือทั้งสองคนเขา
อืม
เขามีประสบการณ์อยู่แล้วอย่างโคโค่เขาก็เคยเล่นอยู่ในบ้านเรา
อ่าอ่าอ่าใช่
อ่าเขาแค่มีอาการบาดเจ็บตอนนี้ก็หายแล้วเขาก็ไม่ต้องปรับอะไรมาก
อืม
แล้วก็มาลายาวเนี่ยเมื่อก่อนคือสมัยเขากับเขามาอยู่ท่าเรือตั้งแต่แรก
อืม
ฝีมือเขาคือไม่มีใครแบบ
อืมอืม
ไม่มีใครแบบเขาเรียกว่าอะไร เขารู้กันอยู่แล้วว่าเขาเขาคือเขาเก่งครับ
ครับครับ
มาแค่เขาปรับตัวแค่ ไม่กี่วันเขาก็ได้แล้วครับ
อืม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 เพราะฉะนั้นภาพรวมที่เราฟังอยู่ตอนนี้นี่ทีมค่อนข้างจะมีประสบการณ์มากขึ้นเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยแพร่เป็นเป็นฤดูกาลแรกเนาะที่ขึ้นไปเล่นในระดับทีสองแล้วก็สร้างผลงานได้ลุ้นถึงไปเล่นแชมเปี้ยนส์เอ่อรอบรอบแชมเปี้ยนส์ลีกเออเพลย์ออฟฮะรอบเพลย์ออฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เพลย์ออฟ
ครับ
พอมาปีนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าความต่อเนื่องน่าจะมีนะครับ แล้วแล้วตอนนี้ในส่วนของออฟเองพักอยู่ที่แพร่นี่พักอะไรยังไงบ้างครับใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น
อ๋อผมผมอยู่แคมป์ครับพี่
อ๋อเหรอฮะอืมอืมอืม
ครับอยู่ที่พักของนักกีฬาของ ของทีมนะครับก็คืออยู่กับน้องๆเลยครับเพราะว่าผมอยู่ง่ายเลยครับ
อ๋อ
ตัวอย่างครอบครัวก็ไม่ได้มาอยู่ด้วยครอบครัวอยู่กรุงเทพครับก็เลย
เออเออ ครอบครัวไม่ได้มาใช่ไหม อ๋อครอบครัวไม่ได้มาอืม
ไม่ได้มาครับพอดีลูกเรียนเข้าขึ้นปหนึ่งแล้วก็เลยอยากให้เรียนเป็นหลักเป็นแหล่งไม่ไม่ต้องแบบ
อืมอืม
ย้ายไปตามพ่อไปบ่อย
อืมอืมแล้วแล้ว โกปียังนอนเฝ้าสโมเออนอนเฝ้าแคมป์อยู่ไหม
ครับอ่า ผมเห็นเป็นบางวัน <laughs> ผม ผมก็ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นแต่ว่าตื่นเช้ามาก็เห็นแก
<laughs> ไม่
แกบ่อยๆครับ
ผมผมแซวแกเล่นเพราะว่าผมมักจะแซวแกเวลาเจอหน้าแกว่าโกนอนนอนแคมป์ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
<laughs> เออเออเออ
เพราะผมเห็นแกเป็นบางวันเหมือนแบบตื่นวันไหนตื่นเช้าก็จะเห็นแกแต่ว่า
แสดงว่า อืม
บางตื่นวันไหนตื่นแบบสายหน่อยก็ไม่ไม่เห็นเลย
ครับครับ แล้วแล้ว plan ที่พอทราบตอนนี้คือกลับไปแพร่นี่มีโปรแกรมอะไรบ้างเอ่ยเห็นบอกเตรียมฉีดวัคซีนใช่ไหมเห็นอย่างนั้น
เขาฉีดไปเข็มนึงแล้วนะ
ใช่ใช่ครับมีเดี๋ยว กลับไปนี่ก็เดี๋ยวจะมีวันที่ยี่สิบฉีดวัคซีนเข็มที่สองครับ
อ๋อเข็มที่สองเนาะอืมอืมอืม
ครับก็เดี๋ยวคงก็ได้ปล่อยปล่อยพักอีกวันสองวันหลังฉีดวัคซีนเสร็จ
ครับ อืมอืมแล้วแล้วโค้ชหนุ่มวางโปรแกรมยังมั้งยังไงฮะหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จอะไรยังไงนี่ต้องต้องยังไงต่อ
ยังไม่ไม่มีแจ้งอะครับเพราะเขาแจ้งเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์ครับว่าว่าจะซ้อมยังไงมีอุ่นเครื่องไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ ครับครับปกตินี่ซ้อมสัปดาห์หนึ่งกี่วันครับ
ซ้อมหกวันครับ
หกวันเลยเหรอ
จันทร์ถึงเสาร์ครับครับ
มีมีมีซ้อมสองมื้อไหมหรือว่ามื้อเดียว
มีมีมีครับจะมี อาทิตย์ละสามวันครับเช้าเย็น
อ๋ออ่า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  ทีนี้ขอถามเรื่องส่วนตัวหน่อยเพราะว่าเห็นโพสต์ขายของขายอะไรด้วยมีอาชีพเสริมด้วยเหรอฮะออฟ
ครับ อ๋อ
ฮะ
เอ่อช่วง
ผมชอบนะผมชอบอาชีพอืม
ช่วงอ่าปิด ช่วงช่วงปิดเล็กอะครับ
อืมอืมอืม
พอดี ผมมีความรู้เรื่องกาแฟอยู่บ้างทำเป็นแล้วก็ชอบทานก็เลย
อื ม
เปิดร้านไม่ได้เปิดร้านเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบ ทำในบ้านนะครับ
เออเออเออ
เป็น home coffee ครับขายในเฉพาะหมู่บ้าน
อ๋อ เออเออ
ขายเฉพาะในหมู่บ้านที่ผมอยู่อะครับ
ครับครับ
ก็ไปส่งตามตามบ้านที่เขาสั่งมาอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วไอ้พวก
แต่ว่าพอช่วงนี้ช่วงนี้ก็ให้แฟนทำครับผมมาอยู่แค่ได้แฟนทำ
อืม อืม ครับครับ แล้วแล้วไอ้ส่วนที่มันเป็นเหมือนปูไอ้พวก กล้วยฉาบอะไรพวกนั้นคืออะไรอ่ะ
อบแห้ง
อะไรนะครับ
พวกกล้วยฉาบที่ผมเห็นคนเวลาอยู่ในเพจคุณอะที่ที่คุณหิ้วขายอยู่โพสต์อยู่น่ะ
อ๋อ ไอ อันนั้นอันนั้นเมื่อตอนตอนแรกเลยที่ที่เป็นโควิดรอบแรกอะครับ
อ๋อเออ
มีเป็นขนมที่พอดีเป็นอ่าธุรกิจครอบครัวของแฟนนะครับ
เออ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 
อ่าเขาเขาคุณป้าป้าเขาพี่สาวของแฟนเขามีโรงงานผลิต อ่าขนมพวก
เออ อ๋อ
ทองม้วนกล้วยฉาบกล้วย ทรงเครื่องอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
ก็เลย ผมก็เลยเอามาขายแบบหาแบบช่วงนั้นมันเป็นโควิดนะครับก็รอบแรกก็เลยหารายได้แบบเล็กๆน้อยๆไปก่อนในประมาณ
อืม ครับครับ อืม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 แล้วแล้วตอนนี้ยังทำอยู่ไหมพวกเนี้ย
แล้วก็จะมี ตอนนี้ ผมไม่ได้เข้าไปยุ่งแล้วครับ
อืม
ให้เป็นหน้าที่ของทางทางทางครอบครัวแฟนไปครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีแค่กระเป๋าเป็นกระเป๋าสารนะครับ
อืมอืม
อันนั้นน่ะยังยังทำอยู่ถ้ามีออเดอร์ผมก็ ก็จะทำครับแต่ถ้าเกิดไม่มีออเดอร์ช่วงนี้ไม่ค่อยมีออเดอร์พี่เพราะว่า อ่า มันมันใบหนึ่งมันก็หลายตังค์ลูกค้าก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อก่อน
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากจะเอ่อติดต่อทั้งขนมทั้งอะไรต่างๆเหล่านี้นี่ ช่องทางในการติดต่อคุณยังไงเนี่ย
อ๋อถ้าถ้าถ้าเป็นขนมต้องทางบ้านต้องทางบ้านแฟนครับผมไม่ไม่ค่อยได้
อืม
ไม่ได้คุกคีแล้วครับไม่ไม่ได้
อืม
ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับ กับขนมแล้วครับประมาณนี้
อืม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 แล้ว
ครับแต่ถ้าเกิดเป็นกระเป๋าสารก็ก็คุยกับผมได้ครับแต่เรื่องราคาต้องบอกคุยต้องคุยกับแฟนอีกทีครับ
เออ อ๋อ โอ้โหมีมีมีผู้จัดการใหญ่คนหนึ่งใช่ไหม
ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้นใหญ่สุดแล้วครับ
<laughs> เอาง่ายๆแล้วกันว่าถ้าใครสนใจเรื่องกระเป๋านะคุณตานะ
ครับผมครับ
มีมีเพจใช่ไหมมีมีมีเพจของของ
มีมีมีครับมีเพจ
เดชาอยู่แล้ว
เดชาสะชม
นะฮะ พิมพ์ง่ายๆเลยฮะเดชานะครับสะอาดโฉมเป็นตัวย่อใช่ไหม
ครับ
S C H ใช่ไหม
เดชาเอส
ใช่ครับเอพี
ซีเอช
เอส ครับ
เออนั่นแหละครับลองเข้าไปดูกันนะฮะเดชา S C H นะครับก็จะเห็น
ครับ
แล้วก็ inbox คุยกับทางออฟได้เลยนะครับ
ครับ
โอเคตอนนี้ถึงไหนแล้วครับออฟเนี่ยเดินทางถึงไหนแล้วเนี่ย
อ่าพอผมเพิ่งเห็นเซ็นทรัลเชียงใหม่ครับเพิ่งผ่านเซ็นทรัลเชียงใหม่
โอ้ เพิ่งออกเพิ่งออกงั้นสบายสบาย
ครับ
<laughs> งั้นคงจะรบกวนเวลาเท่านี้นะฮะเพราะว่าต้องขอบคุณมากกับการให้เวลาทีมสนามตั้งวงเล่ามานั่งพูดคุยกันนะครับ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสต่อไปนะฮะมีโอกาสต่อไปเราคงจะได้มีโอกาสทักทายแล้วก็ติดตามผลงานของออฟกันนะครับ
ได้ครับผม ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับออฟครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมอ่ะเอาละครับอันนี้ก็ถือว่าได้คุยกันไปในระดับหนึ่งแล้วกันนะคุณหนงดูวันนี้น้องได้ลงสนามไหม
ครับ
ลงครับลง
ฮะ
ลงครับ
ดูแล้วท่าทางเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็อย่างที่เขาพูดนะครับ
โหดไหม
ความสมบูรณ์
อืมอืมอืม
ก็คือ hard hard hardcore เหมือนเดิมครับ
ใช่เป็นเป็นคนเป็นนักเป็นนักเตะ
อันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของเดชา
นะ นะเป็นนักเตะ
ของออฟเอง
hard man เลยนะ เอาละเอาละใจเย็นใจเย็นใครโทรหาเอาละ